แนวรับแนวต้านนะครับ support เนี่ยคือแนวรับที่รับราคาไม่ให้ต่ำลง resistance คือแนวต้าน ที่ต้านราคาไม่ให้สูงขึ้น ดังนั้นหน้าที่ของแนวรับนะครับ มีหน้าที่รับราคาไม่ให้ต่ำหน้าที่ของแนวต้านคือต้านราคาไม่ให้ขึ้น เช่นนั้นแล้วจำเลยนะครับ แนวรับ มีไว้ buy แนวต้านมีไว้ sell จำได้ใช่ไหม ส่วนมากพวกเราทำไมครับ พอเจอแนวรับปุ๊บ sell เลย เจอแนวต้านปุ๊บ buy เลย ติดดอยติดเหวกันหมดนะครับจำกฎมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราตีมาแล้วต้องใช้มันอีกทีหนึ่ง นะครับ เราจำหน้าที่มันได้แล้วนะครับ ทีนี้การสร้างหรือกำหนดแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านนั้นนะครับ ยกเว้น key level นะ แนวรับแนวต้านนั้นหรือว่า support key level อะนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนั้น การตีนั้นเราจะตีแนวรับแนวต้าน เราจะตีมาจากจุด swing high กับจุด swing low ดังนั้นถ้าเราเห็นจุด swing high จุด swing high นั้นจะกลายเป็นแนวต้าน อย่างเงี้ยตีเส้นแนวต้านขึ้นมา ใช้ horizontal line ตีแปะไปเลยครับ การตีแนวรับแนวต้าน ถ้าเราจะตีแล้วให้ดูมีนัยสำคัญ เราตีจากเนื้อ แต่ถ้าเราจะตีคุมโซนเราตีจากไส้ นะครับจำได้ไหม คำว่าตีจากเนื้อหมายความว่า เราตีเนื้อเนี่ย มันจะมีไส้พวกนี้ใช่ป่ะไส้พวกนี้เราจะเรียกว่า rejection คือการปฏิเสธราคาลง แล้วมันจะปิดตรงเนี้ย ชุดเนี้ยเราจะตีเป็นแนวรับ เพราะนั้นเวลาเข้ามาในโซนที่เนื้อเทียนปุ๊บเราจะหามาจังหวะที่ sell ลงมาได้ นะครับ แต่การทำ swing high ใหม่ หรือ low ใหม่นั้น เราจะต้องดูที่ไส้ ถ้ามีเนื้อเทียนขึ้นมาได้ปุ๊บเราจะถือว่าเป็น high ใหม่ แต่ถ้ายังไม่มีเนื้อเทียนที่สูงกว่าไส้นี้ เรายังจะมองว่าเขายังไม่ได้ทำ swing high สูงกว่า นั่นคือการที่ยังไม่ได้สร้างแนวรับแนวต้านใหม่ เข้าใจตรงนี้เนาะดังนั้นการตีแนวรับแนวต้าน ส่วนมากแล้วเราจะตีให้มีราคานัยยะหน่อย เราจะตีจากไส้เนาะเอ้ยเราจะตีจากเนื้อเนาะ ครับ เพื่อหาการปฏิเสธราคาของราคานั้นๆจำไว้นะครับ และการตี support แนวรับนั้น เราจะตีจากจุด swing low นะครับ แนวต้านตี swing high แนวรับตี swing low แนวต้านมีไว้ sell แนวรับมีไว้ buy คุณได้สองอย่างแล้วนะ เทรนขาขึ้นมีไว้ buy trend ขาลงมีไว้ sell แนวต้านมีไว้ sell แนวรับมีไว้ buy จำได้แล้วเนาะวิธีตีแนวรับแนวต้าน แนวต้านตีที่ swing high แนวรับตีที่ swing low ได้แล้วนะครับ ต่อมา แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับ คืออะไรนะครับ แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนั่นก็คือเมื่อแนวต้านไม่สามารถต้านราคานั้นๆอยู่ได้ แล้วเกิดการทำราคาสูงกว่าแนวต้านขึ้นไปได้ แนวต้านนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นแนวรับ จำครับ แนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนั้นจะเกิดขึ้นในเทรนขาขึ้นเท่านั้น แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับจะเกิดที่เทรนขาขึ้นเท่านั้น นั่นคืออะไร นั่นคืออย่างนี้ครับ จังหวะชุดนี้ทำ swing high swing high ชุดนี้จะเป็นแนวต้าน พอลงมาทำ swing low สำเร็จ swing low นี้จะกลายเป็นแนวรับ support และจังหวะเกิดสัญญาณ BOS swing high นี้ขึ้นไปได้ swing high ตรงนี้ซึ่งมันเคยเป็นแนวต้านอยู่ มันจะ flip ตัวเองเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นแนวรับ support ทันที ดังนั้นมันจะถูกดัน swing high ขึ้น มันจึงเกิด2 high 2 low เกิดขึ้น นั่นแหละ ถึงบอกว่าแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะเทรนขาขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเทรนขาขึ้นมีไว้ทำอะไรครับ เทรนขาขึ้นมีไว้ buy ถูกไหม ดังนั้นแนวรับนี้มีไว้ทำอะไร แนวรับมีไว้ buy เช่นเดียวกัน ผมไม่ได้ปากกามานะใช้เมาส์เขียนมั่วมากเลย จำได้แล้วเนาะ เทรนขาคุณดูนะ พอขึ้น high 2 high สูงขึ้นนะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้น uptrend มีไว้ buy จังหวะทำ high เสร็จเขาจะ retest ทำ swing low เสมอ พอมาถึงแนวรับปุ๊บ เราสามารถกดคำสั่ง buy ได้ swing low นี้เป็น swing low สำคัญถูกต้องไหม ซึ่งเป็นแนวรับสุดท้าย เราจะมี stop loss วางอยู่ใต้แนวรับนี้แหละ ดังนั้นราคาพอเป็นเทรนปุ๊บ retest เข้าหาโซนแนวรับเมื่อไหร่ เราจะกดคำสั่ง buy ตรงนี้ได้เลย พอเรากดคำสั่ง buy ตรงนี้ swing high ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่คุณวาง TP แรกเสมอ TP 1จำได้เนาะ เพราะเราวาง TP ทำไม เพราะราคานั้นจะต้องขึ้นมา test TP 1ตัวนี้จะเป็น TP ที่เราได้ 100% แน่ๆ เห็นจุดไหม แสดงว่าพอเราเข้าใจโครงสร้าง พอเราเข้าใจแนวรับแนวต้าน เราจะเห็นจุดการเข้าเทรดที่สัญญาณ buy ที่แนวรับตรงนี้ครับ buy ขึ้นไปเลยแล้วเก็บ TP ได้ละ TP 1 SL อยู่ที่ Swing Low Setup การเทรดชุดที่ 1 ของโครงสร้างตลาดคุณจะได้จากบทนี้ ทีนี้คุณรู้หรือยังว่า เทรนขาขึ้นเราจะต้อง buy ที่ไหน เทรนขาขึ้นเราจะต้อง buy ที่ไหนครับ พิมพ์มาครับ
แนวรับครับ
เห็นไหม พิมพ์มาเพื่อทดสอบตัวเอง เห็นไหม แนวรับ แนวฮับ <laughs> เจ้าพร้อม แต่พร้อมมันเพื่ออะไรวะ <laughs> รับหลังจากบอสถูกต้อง รับหลังจากบอสถูกต้อง อันนี้โอเคนะละเอียดดี แนวรับเนาะ นะครับ แล้ว SL เราต้องอยู่ที่ไหนครับ SL จะต้องอยู่ที่ไหน SL อยู่ไหนครับ เมื่อเรา buy ไปแล้ว low เดิมไอ้ยะ นี่ไง เห็นไหม เออเนี่ยทุกคนได้ แล้วทำไมถึงเทรดเสียตังค์กัน เพราะเราไม่ละเอียดกับเรื่องพวกนี้เนาะเรื่องพื้นฐานง่ายๆ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อมา ปุ๊บ แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนั้นก็คือแนวรับนั้นไม่สามารถรับราคานั้นอยู่ได้ แล้วเกิดการทำราคาที่ต่ำลงได้ใหม่ แนวรับนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นแนวต้านทันที จำนะครับ แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนั้นจะอยู่ที่แนวโน้มของเทรนขาลงเท่านั้น มันจะอยู่ที่เทรนขาลงเท่านั้น มันคืออะไร จุดนี้วิ่งลงมาเป็นจุด swing low <coughs> ยกขึ้นทำ swing high จุด swing low ที่ยกขึ้นปุ๊บจะกลายเป็นแนวรับ จุด swing high ยกขึ้นไม่ได้สูงกว่า high ก่อนหน้า แล้วเกิดสัญญาณ break out หรือเกิดสัญญาณเกิดการ BOS swing low นี้เกิดขึ้น swing low นี้ถูกทำลายหรือแนวรับถูกทำลาย มันจะ flip เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นแนวต้าน แล้วเกิดทำ swing low ใหม่ ดังนั้นเทรนขาลง down มีไว้ sell แนวต้านมีไว้ sell เช่นเดียวกัน ดังนั้นพอราคาขึ้น retest เราจะกดคำสั่ง sell ที่แนวต้าน แล้วเก็บ TP ที่แนวรับ swing low ตรงนี้ก็จะกลายเป็น TP 1เอา TP 1ก่อนเนาะยืดก่อนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คือเทคนิคการเทรดโครงสร้างของเทรนขาลงเห็นไหมครับ เราจะเข้ากฎเงื่อนไขของเขาทั้งหมด SL เราก็จะอยู่ที่ swing high เดิม วาง SL ตรงนี้ เห็นไหมคุณได้ระบบเทรดแล้ว นี่คือระบบเทรดของโครงสร้างตลาด เห็นหรือยังครับ เพราะนั้นทำไมเราต้องหาแนวรับแนวต้าน เพื่อเราจะหาจุดเข้า หาจุดเข้าและหาจุดออก เราได้ระบบ method ที่1ในการเทรดโครงสร้างตลาดแล้ว1ระบบ เนาะ แต่ยังไม่ได้ละเอียดพอนะ SL ยังไกลอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดังนั้น เทรนขาลงเราจะ sell ที่ไหนครับ เทรนขาลงเราจะ sell ที่ไหน
ต้านค่ะ
sell ที่แนวต้าน
แนวต้านหลังจาก BOS ครับ
หลังจาก BOS ถูกต้องแบบนั้นได้แล้ว SL อยู่ที่ไหนครับ
High swing high เดิมครับ
Swing high เดิม เห็นไหมทุกคนเทรดได้แล้ว ต่อมานะครับ เรารู้จักวิธีการเทรดโครงสร้างตลาดแนวรับแนวต้านแล้วเนาะเรารู้วิธีการตีแนวรับแนวต้านแล้ว ปึ๊บ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการตี trend line นะครับ trend line นะครับ คือเส้นเทรนที่เอามาใช้เพื่อให้รู้ว่าตลาดนั้นกำลังเป็นเทรนอะไร และกำลังจะเปลี่ยนเทรนหรือไม่ครับ trend line ใช้เป็นเส้นเทรนที่ทำหน้าที่เสมือนแนวรับแนวต้านด้วย และ trend line ยังเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่าเทรนขาขึ้นนั้นกำลังอ่อนแรงหรือกำลังแข็งแรงได้ด้วย เรามาดูวิธีการตี trend line ก่อน การตี trend line นั้นเราจะตีเพียงเส้นเดียว ไม่ใช่ตีสองเส้นนะครับ การตีสองเส้นนั้นเขาเรียกว่าตี channel หรือการตีหา pattern ของรูปแบบ เรามาดูก่อน ถ้าเราตีเทรนเส้นเดียวเราเรียกว่าตีเป็นเทรนถ้าเราตีสองเส้นเราเรียกว่าตี channel การตี channel มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าตี channel หรือตี pattern เป็นการตีหารูปแบบ pattern เราจะตีสองเส้น แต่ถ้าเราตีเทรนเราจะตีเส้นเดียว เพื่อหาความแข็งแรงและอ่อนแรงของเทรน เพราะนั้นการตี trend line นั้นเราจะตี trend line ได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นมันเป็นเทรนก่อน เราจะต้องเห็น2 high 2 low ก่อน อันนี้เป็น low ที่1อันนี้เป็น high ที่1อันนี้เป็น low ที่2อันนี้เป็น high ที่2เราเห็น2 high 2 low เราจะตีจาก low ที่1เชื่อมกับ low ที่2ตัวนี้ขึ้นไปได้ครับ นั่นคือตี trend line เดี๋ยวผมให้นัยยะตรงนี้จะได้ไม่งง สมมติเราเปิดตลาดมาราคาปัจจุบันเราเห็นตรงนี้ ขึ้น แบบนี้ ถูกไหม เราตี trend line ตัวนี้ประกบขึ้นไป จาก low 1ไปหา low 2แบบนี้นะ คุณสังเกตอะไรไหม การตี trend low ตัวเนี้ยกับ low ตัวเนี้ย low ตัวนี้เป็นคนทำ high นี้ได้ low ตัวนี้เป็นตัวที่ทำ high นี้ได้ เห็นป่ะ low ที่ทำ high ขึ้นได้คือ low ที่สำคัญ เราจะตีประกบขึ้นมาอย่างนี้ เขาเรียกว่าตี trend line ที่สมบูรณ์ พอเราตีเสร็จปุ๊บ เจ้า trend line ตัวเนี้ยจะเป็นตัวบังคับเทรนว่าเทรนนั้นแข็งแรงหรืออ่อนแรง ถ้าเป็นเทรนที่แข็งแรง จังหวะราคาย่อลงมา จะไม่หลุด trend line แล้วจะดันตัวขึ้นทำ BOS ต่อ แบบนี้นะ แล้วคุณสังเกตตรงนี้ low นี้จะเป็น low ที่ทำ high ใหม่ถูกไหม เราจะตี trend line ใหม่จาก low นี้มาเชื่อม low นี้ขึ้นมาอย่างนี้ เขาเรียกว่าตีเทรนใหม่ ดังนั้นถ้าเป็นเทรนที่แข็งแรง เขาจะไม่หลุด trend line แล้วขึ้นต่อแบบนี้ BOS ขึ้นไปอีก คุณสังเกตไหม low นี้เป็น low ที่ทำ high ใหม่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะตี trend line เชื่อมจาก2 high 2 low ขึ้นไปแบบนี้ใหม่ เราจะใช้เส้นใหม่ แสดงว่าเส้นชุดนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะ ชุดนี้เราจะไม่ใช้ เราใช้ชุดนี้แทนแล้วนะครับ จังหวะที่หุ้นลง แล้วเกิดทำต่ำกว่า trend line ชุดนี้ เขายังไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเทรนนะ ถ้าโครงสร้างตลาดจะเปลี่ยนเทรนในเทรนขาขึ้น เขาจะต้องทำลาย low นี้นะครับ ถูกไหมเพราะ low นี้เป็นตัวกำหนด trend trend line ไม่ใช่เป็นเรื่องของโครงสร้าง trend line เป็นเรื่องของความแข็งแรงอ่อนแรงของเทรนเพียงแต่เรารู้ว่าตรงเนี้ยเทรนมันเริ่มอ่อนแรง ตรงเนี้ยเทรนมันเริ่มอ่อนแรง <coughs> แล้วมันจะกลับขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนมากเลยนะ พอเทรนอ่อนแรงเนี่ย high เนี้ยจะไม่ค่อยหลุดทำ high ใหม่ มันเริ่มจะเกิด sideway แต่เทรนยังไม่เสียนะจ๊ะ พอมันเป็น sideway ปุ๊บ พวกเราทำอะไร พวกเราก็จะตีรูปแบบของ sideway แบบนี้ เพื่อหารูปแบบให้เจอว่ามันเป็นรูปแบบของ pattern sideway แบบไหนไง เห็นไหมเราก็จะตี trend line ที่เป็นเส้น channel สองเส้นแบบนี้ เพื่อหารูปแบบ pattern ของเขา ดังนั้นมันเป็น sideway ในเทรนขาขึ้น sideway ในเทรนขาขึ้น sideway ในเทรนขาขึ้นมีไว้ทำอะไรครับ
Buy ครับ
Buy ดังนั้นตัว sideway มีแนวรับไหม
มีครับ
นี่ไงแนวรับเขาพอลงมา sideway ลงมาตรงนี้ปึ๊บ เราทำไมครับตรงนี้ buy ดีครับ
Buy ครับ
SL อยู่ไหนครับ
อืมอยู่ low swing low ครับ
Swing low เดิมคือตรงนี้ที่เป็นตัว control trend เห็นไหม ไม่ใช่ SL อยู่ตรงนี้นะ SL จริงๆมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็ลงมาแล้วก็ buy ขึ้นไปได้ครับ Consolidation มันจะขึ้นต่อ ได้แล้วเห็นไหมนี่คือการใช้เส้น trend line ดังนั้นเวลาที่เราตี trend line เวลาเขาเป็นเทรนแข็งแรงเนาะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ใช่ไหมจุด buy จุดที่หนึ่งคือจุดแนวรับ swing high ตรงนี้ buy ขึ้น buy แล้วไม่ไปเราจะมา buy ที่อะไรต่อ เส้น trend line นี่ชุดหนึ่ง ขึ้นไม่ได้เสร็จปุ๊บมันจะติด low นี้ ถ้ามันไม่ผ่าน แล้วขึ้นไปปุ๊บเราจะได้ low นี้ใหม่ เราได้ชุดนี้ใหม่ ลงมาตรงนี้อีกเราก็สามารถ buy ตรงนี้ขึ้นไปได้อีก แบบนี้ แล้วถ้าเป็นเทรนปุ๊บเขาจะทำลายเทรนตรงนี้ขึ้นไป เห็นจุดการเล่นไหมครับ เราจะเล่นไม่ได้ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะงงกัน คือชุด sideway ตรงนี้ ทีนี้เรารู้แล้ววิธีการเล่น ใช้กฎเงื่อนไขของ sideway ในเทรนขาขึ้น ใช้กฎเรื่องของ trend line ใช้กฎเรื่องของแนวรับแนวต้าน swing trend เราก็จะเจอจุดที่เราจะหาจังหวะ buy เพราะนั้นเส้นแนวโน้มเส้นแนวรับแนวต้านพวกนี้เราจะเก็บมาใช้ได้หมดเลย เข้าใจหรือยังครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราได้เนาะ เมื่อกี้นี้ผมยกตัวอย่างในเทรนขาขึ้นใช่ไหมเทรนขาลงเช่นเดียวกัน จังหวะเป็นเทรนขาลงมันก็จะประกอบงี้ low นี้ทำ low high นี้ทำ low นี้ใหม่ และเป็นตัวที่ breakout low นี้ใช่ไหมเกิดการบอสลงมาได้ แสดงว่า trend line มันตีอย่างนี้ ถ้าเป็นเทรนแข็งแรงปุ๊บ ติดไม่หลุดแข็งแรงเนี้ยหลุด low แน่ๆทำอย่างนี้ ขึ้นมาไม่หลุด trend line ตีใหม่ตรงนี้ ลงต่อ เห็นไหมถึงแนวรับแนวต้านตรงนี้ลงต่อ ปุ๊บ แล้วขึ้นมา ปุ๊บ ลงนี้ เปลี่ยนเทรนใหม่ หลุด trend line บอกว่าอ่อนแรง ลงมางี้จะทำ sideway sideway อยู่ในเทรนขาลง เราก็สามารถ sell ได้ต่อ ตลาดมันชอบวิ่งแบบนี้ มันทำแบบนี้เสมอ ที่เราจะหลงประเด็นตรงนี้ทีหนึ่ง คำถามภาพนี้ เทรนขาลงเสียทรงหรือยัง
ยังครับ
ยังเพราะว่า high นี้ยังไม่ถูกทำลายถูกต้องไหม
ครับ
ยังไม่เสียทรง แต่เราเห็นแล้วว่าตรงนี้เกิด sideway อะไร
Sideway
Sideway up
down
เอ้ย เจ้ามันเก่ง sideway up ไง
Sideway up ค่ะ
Sideway up เพราะนั้นมันย่อลงมาตรงนี้ buy กลับไปได้ไหม
ได้
ได้ พอถึง high นี้ปิดไหม ปิดกำไรใช่ไหม แล้วขึ้นไปทำ high ใหม่ สัญญาณตรงนี้เกิดสัญญาณ CHoCH ไงครับ เนี่ยตลาดเราชอบเจอแบบเนี้ย แล้วมันกลายเป็นเทรนอะไรตอนนี้ มันกลายเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ เป็นภาพนี้ครับ และลงมา แถวนี้จะกลายมีแนวอะไร แนวรับแนวต้านแถวนี้อยู่ หาจังหวะ buy ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ได้ trend line ใหม่ชุดหนึ่ง ตลาดมันยากตรงนี้ ยากตรงที่มันซ้อนไปซ้อนมา แต่ถ้าเราค่อยๆไล่เราจะเทรดได้ นี่คือการใช้ trend line เพื่อบ่งบอกถึงความแข็งแรงอ่อนแรงของเทรนและเอาไว้เข้าสัญญาณแนวรับแนวต้านด้วย trend line คือแนวรับแนวต้านเนาะ ดังนั้น trend line ในเทรนขาขึ้นจะเป็นแนวรับ trend line ในเทรนขาลงจะเป็นแนวต้าน โอเคไหม เพราะเวลาเป็นเทรนขาขึ้นเราจะ buy ที่แนวรับ เวลาเทรนเป็นเทรนขาลงเราจะ sell ที่แนวต้านจำได้เนาะ ต่อมานะครับ อ่ะ เราเรียนเรื่องของ trend line ทั้งหมดโครงสร้างตลาด เทรนขาขึ้นเทรนขาลง sideway up sideway down แล้วก็รูปแบบ sideway sideway เทรดตามเทรนนะครับ ทั้งหมดวิธีการเข้าเทรดด้วยโครงสร้างตลาด ทั้งหมดเราเรียนไปหมดแล้วเนาะ ทีนี้เราจะเรียนให้มัน advance มากกว่าเดิมขึ้นไปอีก แป๊บเดียวผ่านชั่วโมงครึ่งแล้วเว้ย เราจะเรียนให้มากกว่านี้ เราจะเรียนให้คมกว่านี้ ดังนั้นเราจะต้องเรียนชุดที่เรียกว่าแท่งเทียน candlestick รูปแบบ chart pattern แท่งเทียน